เอาสวัสดีครับมื้อนี้ก็ มาคือเก่าครับผมเนาะกับส่องเบาๆสารคามผม ส่องเบาๆสารคามครับเนาะ
แจแล้วแจแล้วแจเลย
มื้อนี้เป็นวันหยังครับมื้อนี้
วันอังคาร
วันอังคารที่ใดวันอังคารที่ 9ครับผม วันอังคารที่ 9ก็จะมาเว้าเรื่องเล่าความฝันคือเก่าครับผมความฝันมื้อนี้ของไออาจารย์น้องโกครับผม
ปีเตอร์ครับอาจารย์ปีเตอร์
อาจารย์ปีเตอร์น้องโกครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันดี เพิ่นก็ฝันแม่นอยู่ด้วยครับผม
น้องโกสารคาม
ผู้เพิ่นฟังรายการเนาะเพิ่นได้ยินเพิ่นก็ได้ส่งความฝันเข้ามาหา มาเปิดตัวครับมื้อนี้เปิดตัวเป็นคลิปแรกกันครับอาจารย์น้องโกเฮาเปิดตัวเป็นคลิปแรกครับเอา มาฟังมึงครับความฝันบนเพิ่นสิฝันบางไดเฮาก็ตีเอาเด้อครับพี่น้องเฮาตีเอา หาเพิ่นผู้เพิ่นตีแม่นหาเพิ่นมีโชคมีลาภเนาะบุญใจเป็นบุญ จิตเป็นกุศลเนาะครับเนาะหาเพิ่นมีโชคมีลาภนำกันอ้าวครับผมฟังความฝันของเราเบิ่งครับผม
ครับครับสวัสดีครับกับปาปีเตอร์ครับปาน้องโก นี่แหละเฮา กับผู้ความฝันนะครับที่ความฝันครับฝันว่า คนตายไปแล้วเป็นพ่อเฒ่าเนาะครับอยู่บ้านเลขที่89คนได้ว่าอยากย้ายไปอยู่หน้าพะนะ อยากย้ายอยู่หน้าไปอยู่บ้านเลขที่191พะนะ กูอยากอยู่หน้ากูบ่อยากอยู่ดอกบ้านกูเบื่อแล้ว พ่อย้ายไปอยู่หน้าโดนเสือบ2-3มื้อเลยว่า ถ้ากูไปร้อยเอ็ดเนี่ยพะนะ
เออ
บ้านเก่าบ้านเกิดเพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดนี่พี่น้องว่าถ้ากูไปร้อยเอ็ดเนี่ย กูอยากกลับบ้านไปอยู่เบิ่งอยู่ร้อยเอ็ดพะนะ จากบ้านเลขที่89มา199เลยว่าให้ไปอยู่ร้อยเอ็ดเนี่ยพะนะ พอท่านโดนพาไปฮอดสี่แยก รถ คณะรัฐมนตรีครับ นายกเขาเนี่ยครับขี่รถมาครับ ทะเบียนครับพี่น้อง101ก็เลยว่าป้าดกูมามีวาสนาเดี๋ยวก่อนนะกูได้มาอยู่ร้อยเอ็ดแล้วเด้อกูบ่กลับขึ้นไปแล้ว เพิ่นก็ว่าจังซี่แหละครับพี่น้อง ตีความฝันเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ
ไหนครับพี่น้องเฮาความฝันของเพิ่น พี่น้องตีว่าจังไหน <coughs> ลองตีเบิ่งนะครับเด้อความฝันของเรา บ้านเลขที่เท่าไหร่ก่อนครับผม
ออกบ้านที่ออกจาก89มาเป็น191อยู่บ้านนา
ออกจาก89มาอยู่บ้านเลขที่191อยู่ทงหน้าครับผม บัด
อยากไปอยู่บ้านร้อยเอ็ด
บัดตอนนี้อยากไปอยู่ร้อยเอ็ดอีกครับผมบัดนี้
89มันก็ออกไปแล้วดิบางแม่น
ก็เลยไปอยู่ร้อยเอ็ดอีก
ร้อยเอ็ดบ้านเก่าบ้านเกิดเพิ่น
บ้านเก่าบ้านเกิดเพิ่นครับร้อยเอ็ด
นายกรัฐมนตรีเพิ่นเลยขี่รถมา
บัดไปพอรถนายกเพิ่นขี่รถผ่านมาพอดีครับบัดตาเนี่ย
ทะเบียน101
ทะเบียน101พะนะครับผมเอา พี่น้องเฮาลองเบิ่งนะครับผม
ให้ว่า
ลองเบิ่งครับให้ว่าเบิ่งตัวใดมักตัวใด
เขาดิเขาแท้ว่ายาวเลย
เอาลองเบิ่งนะครับเนาะ
เห็นบ่ ที่ดีไปเขา
พี่น้องเฮาก็ลองตีเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับความฝัน ของอาจารย์ปีเตอร์เฮาครับบ้านกุดแคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับเนาะกดไลค์กดติดตามครับผมครับผม